สวัสดีครับ
มายังลุง
ไอ้ยะ
มายังลุง
ไปไหนไปไหนเอาเอาวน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 เอาวนวนวนสามรอบพี่น้องวน
มาทำไมวะ
วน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 ไอ้ยะโอ้ย
โอ้ยฮัน
สามล้อคันนี้ทุกท่านนะฮะเราจะพามาดูกันชัดๆว่าขี่รถเขามาเลาะหลักเอียงหรือว่ามาหาอะไร
หน้าตาน่ากลัวเนาะ
หรือว่าขายอะไรนะ เรามาเบิ่งกันดู
หน้าตานี่ไว้ใจไม่ได้เลยนี่
หน้าตาไว้ใจไม่ได้เลย
ไว้ใจไม่ได้หรอก เออ
เปล่าเลยโจ้ว่าไปนะฮะ
<laughs>
จะมายังมายัง
มาเอาข้าวมาสีครับ
โอ้โหนี่คือเจ้าของโรงสีนะทำเป็นเล่นไปนะทุกท่าน
โอ้ย
<laughs> บ่าวไทโซ่บอกว่าหน้าตาไว้ใจไม่ได้เพิ่นคือเจ้าของโรงสีครับนะ
เอาสี นึกว่าจะไปเอาข้าวเขาไป
โรงสีเขาครับพี่น้องนะเพิ่นมาเอาอ่ามาเอาข้าวตามบ้านนี่แหละเพิ่นก็จะขับรถตะเวนนะฮะ
เออ ตะลันตะลันตะลัน
บ้านไหนสีเขาเพิ่นก็สีมารับแล้วก็เขียนชื่อไว้นี่ฮะ
อืมแล้ว
ว่าเป็นข้าวอะไรนะ
ตอนแรกไปมาส่งเนาะ
ชื่อชื่อเจ้าของกระสอบข้าวนะทุกท่านนะ
เราอยากกินนู้น
ตอนเช้ามาเอาตอนแรงมาส่ง
อยากสีข้าวโทรหาเกครับเกจะมารับนะครับมารับเราเอากลับไปสีที่บ้านนะครับเกมีโรงสีนะครับ
แก แกบริการถึงที่ครับทุกท่านโอ้ย
เอฟซี
สีเอาห้ามเอาพ่อ
โรงโรงสีโรงสีบ้านเศรษฐีนี่จะมีแบบนี้ครับมาบริการถึงบ้านนะทุกท่านนะ
เออ
สีแล้วเอาห้ามเอาพ่อไปเลย
นะเอาห้ามมาให้พร้อมเนาะ
เออ
บอกคุณโดนเลย
ฮัมฮัมฮัมรำรำคือฮัมนะครับผม
นะนี่ครับ
ก็เตะตู้ยังก็ว่าจะพอกัน
เออ
โอ้โห
หมดเลย ไม่ไม่เปิด
โอ้ย
เขาไปแบกเอากระสอบข้าวข้างในนู่นนะทุกท่านนะฮะบ้านบ้านคุณตา
ครับ
โอ้
นี่แหละฮะคือ
อ๋อเข้าไลน์แล้วใช่ไหม
รถสีเขาประจำหมู่บ้านนี่ขี่กันอยู่เลยท่านนะเพิ่นก็จะขี่รถตระเวนเนาะ
เรียกกูจะทุ่งไปโดนเรียก เออ โดนมาทุ่งโดนมาทุ่ง
ไอ้ลงมาลง
ทุ่งโดนไปทุ่ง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 
อ่าตามบ้านแต่ละบ้านนะส่วนมากจะขายแต่สีข้าวนะ
เอามาลง
เออไปสาม
บางบ้านเพิ่นก็ตั้งกระสอบข้าวไว้หน้าบ้านนะ
ตอนแรกก็จะมาส่งนะ
อ่า
เอฟซี
ลุงเพิ่นก็ปุ๊บเพิ่นก็ไปเจอปุ๊บเพิ่นก็แบกกระสอบข้าวขึ้นสามล้อเลยบางทีเพิ่นก็
คือคือเจ้าของเจ้าของโรงสีจะได้รำเนาะ
ได้รำได้รำ
ได้รำขายใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ได้อะไรเรียกสมิกสมิก
เขาปลาย
เออขับไล่ขับไล่
ได้ข้าวได้ข้าวนะ
ลุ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 
ถามว่าเขาได้อะไร
ลุ
โอ้
ได้รำกับได้ปลายข้าว
ปีนปีนปีน ครับคือเจ้าของโรงสีก็ได้รำขายนะครับขายให้กับ
กูแม่
คนที่มีหมูมีควายมีวัวนะครับผม
เมียนเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเลี้ยงงัว
เพิ่นก็สีให้เราฟรีนะครับสี
อะไรฟรีฟรีถึงบ้านด้วยถึงบ้านด้วยส่งให้เราถึงบ้านอีก
สีข้าวฟรี เอ่อส่งรับส่งฟรีแล้วก็แกก็จะได้รำ
โอ้คุณ
อ่า
ขายนะครับผม
อ่าอ่า
ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันนะครับผม
เมียน
กันในมือเสียใน
บริการถึงบ้าน
ก็เป็นการบริการแล้วก็ได้ซอไฟ
ใช่
เอ่อทางเอ่อเราก็ได้ข้าวสีนะครับผมทางเจ้าของร้านก็ได้รำได้ข้าวปลายขายนะครับ เอฟ ซี
ไปแกลก
เออได้แกลบได้แกลบเออได้แกลบทำปุ๋ยด้วยนะครับผม
แก็บ โอ้แก็บ
เอฟซี
ทันนะ
และที่ที่ที่สำคัญก็ได้หัวใจนะครับผม
นี่คือหน้าตาของเจ้าของอ่าธุรกิจโรงสีนะทุกท่านนะบ่าวไทโซ่ว่า
ได้ใจ หน้าตาเจ้าของไม่ได้ครับไม่ได้
เอ๊ะพ่อใหญ่
ใครสนใจ
เออ
นี่อยู่ไหน
ติดต่อได้
อ่าพ่อใหญ่นี่มาทำอะไรท่านนะฮะว่าไปนะพี่น้องนะ
เออ มามาทุกเช้าเนาะ
ของโรงสีนะทุกท่านนี่นะฮะ เพิ่นก็ทำงาน
อืม
บริการชุมชนเรานี่แหละครับนะ
ครับผมก็
ถึงเช้าถึงเย็นนะพี่น้องเนาะ
ก็ได้ประโยชน์สองฝ่ายเป็นพระพึ่งพาใส่กัน
ใช่ใช่เราก็ได้เข้าได้น้ำเอาไปกิน
นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางไปมอบห้องน้ำให้กับอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอพ่อสักครู่ครับผม
นะ อ่ะรอคุณพ่อสีข้าวก่อนนะแอนในแป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม เดี๋ยวครับเราจะขี่รถ
โอ้คือสีลายเห็นไหมไงจักกระสอบ
สามสาม
สามกินจักเดือนสามกระสอบนี่
บุพอเดือน
เจ็ดมือ ฮะสามกระสอบกินเขาเจ็ดมือ
โอ้โหดู ดูดูดูหน้าตาของลุงซีครับผมพี่น้อง
ไปไป
ไปไปพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
เย็กไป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 เย็กไปไป
เรียนชื่อ
อ่าอ่าอ่าโชค
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคสวัสดีไป
ดีโชคดี
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมนะ
โอเค ครับผมรอรอกันอะไรครับสวัสดีครับ